กุปป้าสวัสดีค่ะทุกคน Virtual idol ไอช่ามาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกม Undertale นะคะ ตอนนี้อยู่กับน้องแอลลี่เหมือนเดิมเย้ ว้าว้าว้าตอนนี้ก็เราเข้ามาในน้ำตกนะคะ หลังจากที่เราผ่านการต่อสู้กับพาไพรัสอย่างหนักหน่วง แล้วก็ได้เขาเป็นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเพื่อน อันนี้อะไรเนี่ย เป็นปลาเหรอคะ
นี่คือ Echo Flower มันจะเล่นเสียงสุดท้ายที่มันได้ยินซ้ำไปเรื่อยๆ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี อย่างเงี้ยเหรอ Echo Flower
โย่ คุณจะแอบไปดูเธอเหมือนกันหรือเปล่า เยี่ยมไปเลย เธอน่าเท่ที่สุดเลยใช่ไหมะตอนที่ฉันโตขึ้น ฉันอยากจะเป็นเหมือนเธอ เฮ้ย อย่าบอกพ่อกับแม่นะ ว่าฉันมาที่นี่ <laughs>
เอาแอบหนีพ่อกับแม่มาเหรอเราอ่ะ อ้าว อ้าว ยังไงสิเด็กไม่ดี เด็กไม่ดีต้องโดนตีก้น อ้าวนั่นมันแจน
อะไรล่ะ เธอไม่เคยเห็นคนที่ทำงานควบสองที่มาก่อนหรือไง โชคดีเนอะที่การทำงานสองที่มันหมายถึงการมีช่วงหยุดพักตามกฎหมายให้สองเท่านะ ฉันกำลังจะไปที่กิลบาร์นะ จะไปด้วยกันไหม
ไป ฉันยุ่งอยู่
อ่ะไปเราเราก็ตกลงง่ายเนาะ เรา <laughs> เราตกลงง่าย
ดี ถ้าเธอยืนยันอย่างนั้น ฉันก็จะเลิกทำงานแล้วแล้วกัน ตามมาสิ ฉันรู้ทางลัดนะอืม เร็วใช่ไหมล่ะ ไงพวก ไงเซน
สวัสดีแซน สวัสดีแซนเอ้ยแซนซี่ เฮ้ยแซน ไม่ใช่ว่านายเพิ่งจะกินข้าวเช้าไปเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหรอกเหรอ
เฮ้อฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาเกินครึ่งชั่วโมงแล้ว นายต้องคิดถึงอาหารมื้อสายด้วยนะ
อะไรครับเนี่ยอ่ะเอ้ยเมื่อกี้มุกเหรอ
มาสิ ทำตัวตามสบายนะ โอ้ ก่อนนั่งเธอต้องดูดีๆนะ เพราะบางทีก็มีคนบ้าแอบเอาถุงตดมาวางไว้ใต้เก้าอี้อะนะ ยังไงก็เหอะ เรามาสั่งอาหารกันดีกว่านะ เธออยากได้อะไรล่ะ
มันฝรั่งทอด เบอร์เกอร์
ระหว่าง fries กับเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์
เฮ้ย ฟังดูดีนี่ กริวบี้ ขอเบอร์เกอร์สองที่นะ แล้วเธอคิดยังไงเกี่ยวกับน้องชายของฉันล่ะ
เท่มาก ไม่เท่เลย
ได้เท่ เท่อยู่
แน่นอน เขาน่ะดูเท่เลยทีเดียว เธอก็จะดูเท่เหมือนกันนะ ถ้าเธอใส่ชุดนั้นทุกวันน่ะ เขาก็คงถอดเสื้อนั่นออกก็ต่อเมื่อจำเป็นจริงๆนั่นแหละอ้อแต่อย่างน้อยเขาก็ซักมันนะ ฉันหมายถึงเขาใส่มันไปอาบน้ำด้วยอะโอ้ นั่นไงมาแล้ว อยากได้ซอสมะเขือเทศมะ
ปกติทุกคนกินเอ่อใส่ ketchup กันหรือเปล่า ใส่ซอสกันหรือเปล่าใช่จะกิน
ทานให้อร่อยนะ
คุณเทซอสมะเขือเทศ ฝาของมันหลุดออกมา แล้วซอสมะเขือเทศทั้งหมดก็ทะลักออกมาจากขวดลงมายังอาหารของคุณ
เออช่างมันเถอะ เอาของฉันไปแทนแล้วกัน ฉันไม่ได้หิวอะไรขนาดนั้นน่ะ
<laughs> เส้นเกาก้นเหรอ
ไม่ว่าจะเท่หรือไม่ก็ตาม เธอก็คงรู้ดีว่าปะไพรัสน่ะพยายามอย่างหนักเลย เหมือนกับตอนที่เขาพยายามจะเป็นรอยัลการ์ดให้ได้นั่นแหละ วันหนึ่งเขาเดินออกมาจากบ้านไปยังสำนักงานใหญ่ของรอยัลการ์ด จากนั้นก็คุกเข่าอ้อนวอนขอให้เธอเปิดประตูให้เขา แน่นอนว่าเธอปิดประตูใส่หน้าเขาทันทีเพราะว่ามันเที่ยงคืนแล้วนะ แต่ว่าในวันรุ่งขึ้น เธอตื่นขึ้นมาก็ยังคงเห็นเขานั่งรออยู่ที่เดิม พอได้เห็นความทุ่มเทและความมุ่งมั่นของเขา เธอเลยยอมให้เขามาฝึกเป็นอัศวิน นั่นละ อืม ก็ตอนนี้ก็ยังฝึกอยู่นะอ๋อใช่ละ ฉันว่าจะถามอะไรเธอสักหน่อย เธอเคยได้ยินเรื่องดอกไม้พูดได้บ้างไหม
Talking Flower ดอกไม้พูดได้นั่นเป็นไอตัวนั้นน่ะที่ไอช่าบอกว่าไอช่าไม่ชอบอ่ะ เฮ้ย
งั้นเธอก็รู้เรื่องทั้งหมดแล้วสินะ เกี่ยวกับดอกไม้เสียงสะท้อนน่ะมันงอกบานอยู่ทั่วบึงเลย เมื่อพูดกับมัน แล้วมันจะพูดแบบเดียวกันกลับมา ซ้ำไปเรื่อยๆ คิดว่าไงล่ะ อืม วันก่อนพาไพรัสบอกกับฉันว่า เจออะไรบางอย่างที่น่าสนใจสุดๆไปเลย บางครั้งในตอนที่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย ดอกไม้จะโผล่ขึ้นมาแล้วกระซิบบางอย่างกับเขา คำประจบ คำแนะนำ คำพูดให้กำลังใจ คำพยากรณ์ มันน่าขนลุกใช่ไหมล่ะ ใครบางคนอาจใช้ดอกไม้เสียงสะท้อนกลั่นแกล้งเขา จับตาดูให้ดี โอเคนะ ขอบใจ นี่มันถือว่าเป็นเบรกที่ยาวมากเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะยอมให้เธอดึงเวลางานของฉันซะนานขนาดเนี้ย โอ้แต่ว่านะ ฉันถังแตกอะจ่ายเงินแทนทีได้ไหมแค่หมื่นจีเอง
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์อย่ามาล้อเล่นนะคะเบอร์เกอร์อะไรมันชิ้นละห้าพันจีไม่แซ่บไม่จ่าย
ล้อเล่นนะกริวบี้ ลงบัญชีฉันไว้ได้เลย อ๋อใช่ ฉันเหมือนอยากจะพูดอะไรสักอย่าง แต่ว่าลืมไปแล้วอะ
เนี่ยเป็นเป็นคนแบบนี้ตลอดเลย แล้วก็ชอบแบบให้เอ่อครูเราไว้เล็กๆน้อยๆแล้วนี่คือเราก็กินต่อไม่ได้แล้วเนาะ Echo Flower
ฉันสาบานว่าฉันเห็นอะไรบางอย่างอยู่หลังน้ำตกนั่น
เห็นอะไรบางอย่างเหรอ เห็นอะไรอ่ะ
มีกล้องอยู่ข้างหลังน้ำตกด้วย
อุ้ยน่ากลัวดูดิ มันมีแสง อันนี้มันปกติเลยแต่ว่าอันนี้ก็คือ
ไง อันใด ฉันมาส่งรายงานของวันนี้ เออ เกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์นั่นที่ฉันบอกกับเธอไปเมื่อคราวก่อนน่ะฮะ ฉันได้สู้กับเจ้านั่นหรือเปล่าเหรอ ใช่ แน่นอน ฉันสู้กับมันแล้ว ฉันสู้กับเจ้านั่นอย่างกล้าหาญ อะไรนะ ฉันได้จับเจ้านั่นไว้หรือเปล่างั้นเหรอ เออ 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 ไม่อะฉันพยายามสุดๆแล้วนะอันใดแต่ตอนสุดท้าย ฉันพลาด อะไรนะ เธอจะไปเอาวิญญาณของเจ้ามนุษย์นั่นด้วยตัวเองอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าอันใด เธอไม่จำเป็นต้องทำลายพวกเขาก็ได้นี่ เธอเห็นด้วยหรือเปล่า เธอเห็นด้วยใช่ไหมะ ฉันเข้าใจละ ฉันจะพยายามหาทางช่วยเธอ เท่าที่ฉันสามารถทำได้ก็แล้วกัน
ตกใจหมดเลยอ๋ออ๋อ save เลยว้ายเจ้าหนู
โย่เธอเห็นนั่นไหม ตอนที่คนคนนั้นมองมาที่เธอน่ะ นั่นมันสุดยอดไปเลย ฉันละอิจฉาเธอจริงๆ เธอทำยังไงให้คนคนนั้นสนใจเธอน่ะ ฮะมาเถอะ ไปดูคนคนนั้นจัดการเจ้าคนไม่ดีกัน
อันนี้เราไปไม่ได้นะคะ เราต้อง ปิ๊บ ปิ๊บ เสียงมันน่ารักเนาะ ปิ๊บ มาแล้วอันนี้ไม่มีอะไรเนาะ โอเค ไป โอ้ อ้า ไม่ชอบเลย อย่านะ
อารอน โจมตี ยี่สิบสี่ ป้องกัน สิบสอง ม้าน้ำตัวนี้มีแรงม้าที่เยอะจัดๆ
อ๋อมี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 ค่าพลังเออแรงม้า แรงม้าเยอะมาก
การโจมตีทั้งหมดของเขาจะหลบยากมาก ถ้าเธอหลบจากด้านล่างของกล่อง
ไหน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 
กลิ่นของมันอย่างกับฟาร์มหอยแมลงภู่ คุณเบ่งกล้าม อารอนเบ่งกล้ามได้มากกว่าคุณสองเท่า พลังโจมตีของคุณทั้งสองเพิ่มขึ้น
แบ่งกล้ามแข่งกันอย่างนั้นเหรอ ได้เลย
อ้า ยา ยายา โอ้โอ้ เฟล็กซ์เพิ่ม มา
คุณเบ่งกล้ามมากขึ้น อารอนเบ่งกล้ามหนักกว่านั้นไปอีก พลังโจมตีของคุณทั้งสองเพิ่มขึ้น
เออ เอาอีก
คุณเบ่งกล้ามอีก อารอนเบ่งกล้ามแล้วเบ่งกล้ามอีก เขาเบ่งจนตัวงอแล้วกลิ้งออกไปจากห้อง
เฮ้ย ไปไหนอะเฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้ไปดิมารีเนอร์
เก่งๆ
หวัดดี นี่พาไพรัสนะ ฉันรู้จักเบอร์ของเธอได้ยังไงนั่นเหรอ มันง่ายมาก ฉันก็แค่โทรสุ่มไปยังเบอร์ทุกเบอร์จนเจอเธอยังไงล่ะ <laughs> เอาล่ะ ตอนนี้เธอกำลังใส่เสื้อตัวไหนอยู่เหรอ ฉัน ถามให้เพื่อนของฉันน่ะยายนั่นคิดว่าตัวเองเห็นเธออยู่ในชุดผ้าพันแผลสกปรกน่าเกลียดน่าเกลียด มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่เธออยู่ในชุดผ้าพันแผลสกปรกหน้าตาน่าเกลียดนั่นน่ะ
คุณจะตอบว่าอะไร ใช่ ไม่
งั้นเธอก็อยู่ในชุดผ้าพันแผลสกปรกหน้าตาน่าเกลียด รับทราบวิงวิง ขอให้เป็นวันที่ดีนะ
คลิก วางสาย
ไอจะตอบผิดไปแน่ๆเลยแต่ว่าไม่เป็นไรไอชาว่าเขาจะต้องถามเพื่อที่แบบว่าจะให้คนมาจับตัวเราแน่ๆเลย <gasps> Echo Flower ห้องอธิษฐาน
เมื่อนานมาแล้วเหล่า monster ได้กระซิบคำอธิษฐานของพวกเขากับเหล่าดวงดาราบนฟากฟ้า ถ้าคำอธิษฐานนั้นออกมาจากใจจริง คำอธิษฐานนั้นของคุณจะเป็นจริง แต่ในตอนนี้เราทั้งหมดเหลือเพียงแค่หินที่เปล่งประกายบนเพดานเท่านั้น การที่ประชาชนนับพันมาอธิษฐานด้วยกันเป็นเรื่องที่ไม่ผิดหรอก ท่านราชาจะพิสูจน์ให้เห็นเอง
นี่อะไรอ่ะ ไปไม่ได้ อันนี้
ภาษาโบราณเขียนอยู่บนกำแพง คุณอ่านมันออก สงครามระหว่างมนุษย์และ monster ทำไมมนุษย์ถึงโจมตี ใช่แล้ว ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่มีอะไรต้องกลัว มนุษย์นั้นแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ พวกมันเอาวิญญาณของเหล่า monster ทุกตัวไป เพื่อที่จะเอาไปถ่วงสมดุลกับวิญญาณมนุษย์ผู้หนึ่ง แต่มนุษย์นั้นมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่ง น่าขำที่วิญญาณของพวกมันนั้นแข็งแกร่ง แข็งแกร่งเสียจนแม้กระทั่งพวกเขาตายไปแล้ว วิญญาณของพวกเขายังคงอยู่ ถ้า monster ฆ่ามนุษย์ได้แล้วก็ พวกเขาก็จะสามารถเอาวิญญาณพวกมันมาได้ เมื่อ monster มีวิญญาณมนุษย์ เขาจะกลายเป็นปีศาจที่มีพลังที่สุดยอดและแสนน่ากลัว
ตรงนี้อีกแล้วว่ะไม่ตรงนี้อีกแล้วแต่ว่ามันน่ากลัว อ้า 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 ว้าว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  อ้า จ๊บอ้าพอแล้วอ้าอ้า น้องเหรอ ไม่ใช่ ตกใจหมดเลยไอเด็กคนนี้
อันใดเขาพึ่ง แต่ตัวฉัน ฉันจะไม่ล้างหน้าอีกเลย เธอเนี่ยโชคร้ายชะมัด ถ้าเกิดเธอขยับไปทางซ้ายอีกนิดแล้วก็นะ ไม่ต้องกังวล ฉันแน่ใจว่าเราจะได้เจอเธออีกแน่นอน โย เนี่ย
ไปไป แซน สวัสดี
ฉันกำลังคิดว่าจะเข้าสู่วงการธุรกิจกล้องดูดาวเนอะปกติแล้วจะต้องใช้เงินกว่า ห้าหมื่น จี ในการใช้กล้องดูดาวแบบพรีเมียมเนี่ย
ชอบเล่นของแพงนะเราอะฮะ
แต่ว่าเพื่อมิตรภาพของเรา ฉันให้เธอใช้มันฟรีได้เลย เป็นยังไงล่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
หืม ไม่พอใจอย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไร งั้นฉันจะคืนเงินให้เธอเต็มจำนวนเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าคนชั่วมันโดนต่อยเลยอะบ้าบอที่สุดไม่ใช่ไม่มีอะไรเก็บ ไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่ซื้ออะไรเพิ่มด้วย
ดวงดาวคืออะไร เธอแตะมันได้ไหม กินมันได้หรือเปล่า ฆ่ามันได้ไหม เธอคือดวงดาวหรือเปล่า
ไม่รู้เลยว่าจะไปตรงไหนก่อนดีนะคะมา
คุณได้ยินเสียงคุยของอะไรบางอย่าง แล้วเธอไม่มีอะไรที่อยากอธิษฐานเลยเหรอ
โอ้โห ตกใจ ตกใจของจริงอะเนี่ย
ไง นี่ปะไพรัสเองนะ จำได้ไหมที่ฉันถามเธอเกี่ยวกับเสื้อนะ พอดีเพื่อนของฉันที่อยากจะรู้นะ คนคนนั้นมีความคิดกับเธอแบบ อยากจะฆ่าเธอทิ้งนะ แต่พนันได้ว่าเธอน่าจะรู้แล้วแหละใช่ไหม และเพราะเธอรู้ว่า ฉันจะบอกเธอคนนั้นว่าเธอบอกฉันว่าเธอใส่ชุดอะไรอยู่ ใช่ผ้าพันแผลน่าเกลียด เพราะฉันรู้ว่าเธอรู้อยู่แล้ว หลังจากที่ฉันถามคำถามนั้นไป เธอก็เลยเปลี่ยนชุดเลยใช่ไหมล่ะ เธอนี่มันมีไหวพริบดีจริงๆ วิธีนี้แหละเธอจะปลอดภัย และฉันก็ไม่ได้โกหกด้วย ไม่มีการหักหลังใดๆทั้งนั้น การเป็นเพื่อนกับทุกคนนี่มันง่ายจริงๆแฮะ
เฮ้ย ฉันเพิ่งสังเกตว่าเธออยู่ที่นี่ ฉันคืออันเนียนซัง อันเนียนซังยาฮ่าเธอมาดูน้ำตกเหรอหมันสุดยอดมากๆเลยใช่ไหมล่ะ เธอจะต้องรักมันแน่ๆเลย ใช่ ฉันก็เหมือนกัน มันเป็นของที่ฉันชอบที่สุดเลยล่ะ จะว่าไป น้ำที่นี่มันเริ่มจะตื้นลงแล้วสิ ฉันต้องนั่งลงตลอดเวลาเลยล่ะ แต่ว่า เฮ้ย มันก็โอเคนี่ ดีกว่าให้ไปอยู่ในเมือง
ทำไมหน้าเขาตลกจัง
แล้วก็ใช้ชีวิตในอควาเรียมที่มีสัตว์พลุกพล่าน เหมือนกับที่เพื่อนๆของฉันไป แถมอควาเรียมก็เต็มแล้วด้วย เพราะงั้นถึงฉันจะอยากไปก็เหอะ ช่างมันเถอะ ว่ามา อันดาจะต้องแก้ไขทุกอย่างได้แน่ ว่ามา ฉันจะออกไปจากที่นี่และไปใช้ชีวิตในมหาสมุทร เอ้า นี่ ตรงนี้เป็นจุดสิ้นสุดของห้องนั้นแล้วล่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ ขอให้โชคดีในน้ำตกแห่งนี้
ทำไม Waterfall แล้วก็จมบุงบุงบุงลงไปนะคะ
โย่เธอมีร่มมาเหรอ เจ๋งเป้ง ไปกันเถอะ
ฝนตก ฝนมาตกอะไรในนี้เนี่ย
โอ้อันไดอย่างเท่เลยอะเธอเอาชนะพวกคนไม่ดี แถมยังไม่เคยแพ้ใคร ถ้าฉันเป็นมนุษย์นะ คงกลัวจนฉี่รดที่นอนทุกคืนแน่ ถ้ารู้ว่าเธอจะมาเล่นงานฉันนะนะ <laughs>
ตามเรามา ตามเรามา ดึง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 โอ๊ะ
แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่โรงเรียนของพวกเรามีงานงานหนึ่งที่ต้องดูแลดอกไม้ ท่านราชาหรือที่พวกเราต้องเรียกเขาว่าคุณดรีมเมอร์ อาสาบริจาคดอกไม้ของเขาเองเลยนะ แล้วสุดท้ายเขาก็มาที่โรงเรียน แล้วก็สอนเกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษาอะไรประมาณนั้นน่ะ มันทำให้ฉันคิดว่า โย่ถ้าอันใดมาที่โรงเรียน มันจะเจ๋งแค่ไหน เธอจัดการครูทุกคนได้แน่ อืม แต่บางทีเธอคงจะไม่ทำร้ายพวกคุณครู อันไดน่าเท่เกินกว่าที่จะทำร้ายคนบริสุทธิ์นะ
อืม ใช่ เอ้า อะไรอ่ะ
โย่กำแพงนี่ชันชะมัดญาติ โย่เธออยากเจออันไดใช่ไหมล่ะ วางร่มเอาไว้แล้วปีนไหล่ฉันขึ้นไปสิ โย่เธอไปก่อนเลย ไม่ต้องห่วงฉัน ฉันหาทางไปได้อยู่แล้วล่ะโย่
อะไรอ่ะ ว้าย ว้าย ตรงไหนอ่ะตรงไหน ตรงไหน อ้า โอ้ ตรงนี้นี่เอง
เหมือนว่าเสียงจะมาจากแถวนี้นะ โอ้เธอตกลงมาอย่างนั้นเหรอ เป็นอะไรหรือเปล่า ลุกขึ้นสิ แอลลี่เหรอ เป็นชื่อที่ดีนะ ฉันชื่อ
แอปพลิเคชัน Aisha Plus ที่ Aisha จะส่งความสุขไปให้ทุกคนทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการ เปิดให้ดาวน์โหลดได้แล้วทั้งใน Android และ iOS นอกจากนั้นก็ยังมีสติกเกอร์ไอช่าน่ารักแบบสมมาตร สามารถซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Store ใช้แล้วเหมือนมีไอช่าอยู่ด้วยในทุกแชทเฮ้มาแผ่ขยายอาณาจักรกุปป้าไปด้วยกันนะคะ